สวัสดีครับ บรรยากาศตอนแลง พาย่างมาเบิ่งบวบงูครับ บ่ได้เก็บสองมื้อพี่น้องเอ้ยหน่วย พุ่นน่ะ ใหญ่ขนาด นี่ครับ ใหญ่แฮง เราบ่ได้เก็บสองมื้อ ตามจริงเราเก็บทุกมื้อครับเช้ามาเก็บไปขายเช้ามาเก็บไปขายโลด ตัวนี้ยากดำนาครับบ่ได้เก็บไปขาย เบิ่งแต่ละพี่น้องเอ้ย นี่แต่ไอ้หน่วยงามเลย ไอ้ถิ่มเบิดครับรอบนี้ มื้ออื่นสิได้ตัดถิ่มอยู่ ไงเอ้ย เสียดายครับรอบนี้ พอเก็บแต่ละเทื่อก็ได้อยู่4 โล5 โลอยู่ครับ40ต้นนี่ ออกดีครับคันผู้ใดปลูกนี่ พยายามเก็บทุกมื้อครับอย่าปล่อยไว้อย่าปล่อยไว้ให้หน่วยใหญ่ แล้วก็พยายามฉีดไอ้นำครับพวกน้ำหมักไล่แมงไล่ พวกไอ้หนอนนำครับ มีกินคือกันเด้พวก หนอนนี่ นี่ครับหน่วยส่ำนี้ครับพอดีเก็บ นี่ ใหญ่กว่าโปมือนิดนึง พอดีเลยครับ หน่วยขนาดนี้ มื้ออื่นนะจะเก็บไปขายตัวนี้ พวกนี้ใหญ่เบิดแล้วเกินแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเขาเรียงคิวกันมาเลย ถือว่าให้เก็บทุกมื้อนี่ มันเป็นแบบนี้ได้ล่ะนี่ หน่วยนะ คืออย่างตัวนี้บ่ได้เก็บตัวนี้นี่ บ่แม่นเรามาเก็บตัวนี้บัดนี้นี่ไปเก็บหน่วย ทางนี้ ขออนุญาตสีนะครับนี่ นี่เราเก็บหน่วยนี่ เก็บหน่วยแล้วก็ไปหน่วยนั่นแล้วก็หน่วยนั่นอีกครับผม ไปเรื่อยๆมีต่อให้ทุกข้อทุกข้อเลย ตามคิวตามลำดับไปเลย คันปลูกแบบบ่ได้ส่ง ตลาดใหญ่แบบเราไปขายเองเอาไปส่งร้านเองนี่ บ่ต้องปลูกหลายครับ อย่างละเล็กอย่างละน้อยให้ได้อย่างละ3 โล4 โลเอาไปส่งแม่ค้าครับ เราได้ดีกว่าเอาไปขายให้พ่อค้าคนกลางครับ พ่อค้าคนกลางอย่างได้เต็มที่ก็15 บาท 12 บาทจั่งซั้น ตัวนี้เราไปโล 20 โล 25 ครับ เขาสิขายส่ำใดก็อย่า เราขายส่ำนั้น เพราะเราไปเอาไปให้แม่ค้าโดยเฉพาะเลย เบิ่งแต่พี่น้องเอ้ยนะ กำจนสิบ่หุ้ม มันเก็บสองมื้อ เอ้ย เสียดาย ยากนำดำนานำดับเมื่อยครับ เลยบ่ได้เก็บ ดำก็สูบน้ำนำเอาเด้อครับทางนี้ ฝนบ่ได้ตก น้ำนี่ก็บ่ได้หดเด้ครับนี่ เป็น 10 มื้อแล้ว มีแต่ฝนรินมานะ พอแต่อันดินซุ่มซื่อๆครับ บ่ได้หดน้ำหดหยังเลย หมากสีดาคือกันครับ ปล่อยแล้วมะเขือก็คือกัน ดินพอแต่ซุ่มๆซื่อๆ บ่ได้ว่ามีน้ำมีหยังอยู่ในนาในหยัง ตกอยู่ครับ แทบจะทุกมื้อเลย แต่ว่าตกริน ทางอื่นเขามาจนน้ำท่วม น้ำล้นแก่งล้นหยัง ทางนี้บ่มีจักเม็ดเลยฝน โอ้ย ยอมคือกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆไปครับผม ถ้ามีเรื่องราว มีเทคนิคหยังดีๆ เอามาบอกครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับผม สวัสดีครับ